สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะครับ พอดีมีพัสดุมาส่ง เราจะดูว่าข้างในเป็นพระอะไรนะครับ วันนี้เราเช่าพระไว้ เรามาแกะดูเลยนะครับ เช่าไปหลายอันนะครับจำไม่ได้ว่าคืออะไร น่าจะเป็นนาคปกหลวงปู่หลิว ถ้าจำไม่ผิดนะ แกะเลยครับ แกะเลย จริงๆด้วยครับ นาคปกหลวงปู่หลิวครับ นี่ครับ องค์เล็กมากครับ วันนี้เช่ามาครับ ประมูลมาได้ครับสององค์ สององค์จิ๋วเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาส่องให้ดูครับ นาคปกหลวงปู่หลิวนะครับ ได้มาสององค์นะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่แรงครับ อยู่หลักร้อยครับผม ดูนาคปกของหลวงปู่หลิวเนี่ยดูง่ายครับผม ของแท้ดูง่ายครับ ดูตรงยันนะครับ ส่องตรงยัน ไม่เห็นเท่าไหร่ มันอยู่ในเลี่ยมเก่าครับ มองไม่เห็น คือ จะดูไงให้เห็น เนี่ย ดูฟอร์มนะครับ คือพระอยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าครับ จะมีโค้ดตอกตรงนี้ครับ โค้ดตอกจุดดำๆครับ <coughs> จุดดำๆตรงนี้ครับ เราดูฟอร์มนี้ อันนี้เป็นนาคปกรุ่นสองครับ รุ่นสองของหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นแรกราคาก็จะอยู่แรงกว่านี้ครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองครับ <coughs> นี่ดูเต่า ลายเต่าก็จะเป็นอย่างนี้ คือ รุ่นนี้ยังไม่เห็นปลอมนะครับ เพราะว่ามันราคาไม่แพง ดูง่ายครับ แท้ดูง่ายมาก คือไม่ต้องส่องกล้องก็ดูง่ายครับ นี่ดูโค้ดดำๆ มองจุดดำๆโค้ด ดูง่ายครับ คือไม่ต้องส่องก็ดูรู้ว่าเป็นของจริงครับ อันนี้ดูนะครับ อันนี้ก็มีโค้ดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงดำๆ คือมันอยู่ในกรอบมันมองไม่เห็น เดี๋ยววันไหนผมแกะแล้วผมจะมาไลฟ์ดูอีกทีนะครับ มาให้ดูอีกทีว่า มีโค้ดนะครับ ดูฟอร์มพระครับ อันนี้เป็นรุ่น 2ครับ รุ่น 1 รุ่น 1จะสวยกว่านี้ แล้วก็ เนี่ยนะ <coughs> นี่เนื้อของฝาบาทครับ ของฝาบาทหรือทองเหลืองครับ จะเหลืองอร่ามเลยครับ เป็นเลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมเดิมๆนะครับ นี่ <coughs> ตอนที่เขาเลี่ยมเขาน่าจะทำเป็นสร้อยคอครับ ต่อกัน ต่อกันอย่างนี้ครับ เนี่ย ผมได้มาหลายเม็ดแล้วครับ อันนี้ผมสะสมแต่นาคปกเนี่ยครับ สะสมเรื่อยๆครับ เพราะผมชอบครับ องค์มันเล็กสวยดี <coughs> และอย่างพระองค์เล็กๆเนี่ยจะปลอมยาก <coughs> เพราะมันจะไปถอดพิมพ์ลำบาก ผมอยากได้รุ่น 1ครับ รุ่น 1 แต่ตังค์ยังไม่ถึงครับ เดี๋ยวเรามีตังค์ก่อนครับ สะสมนี่ไปเรื่อยๆก่อน สะสมจนกว่าจะไม่มีตังค์ครับ <laughs> เพราะว่า <coughs> ชอบหลวงปู่หลิวเป็นการส่วนตัว แล้วก็ชอบนาคปก เพราะองค์มันเล็ก องค์เล็กเนี่ยมันจะปลอมยากมากเลยครับ โค้ด ตอกโค้ดอย่างเงี้ย <coughs> ถ้าดูผิดรูป ดูแป๊บเดียวก็รู้ครับเนี่ย รายละเอียดเขาดีมากเลย เดี๋ยวมีโอกาสเช่ารุ่น 1 เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดอีกทีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ